สวัสดีชาวราศีเมษเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมษ ทุกๆท่านเลยนะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในเร็วๆนี้ พลังงานชาวราศีเมษเป็นอย่างไร อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ Temperance ว้าว สวยงาม นี่คือ energy ของคุณในตอนนี้เวลานี้ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อใน ต้องย้ำเสมอเลย ชาวราศีเมษ คุณกำลังโยกย้ายสู่ในทิศทางของความสำเร็จ balance เชื่อใน intuition ของคุณ สิ่งที่คุณอยากที่จะ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา คุณสามารถที่จะ ตัดสินอะไรหรือว่าทำอะไรได้ด้วยตัวเองตลอดเวลา เรียกได้ว่าความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณนำพาคำตอบมาให้กับคุณ นำพา การเปลี่ยนแปลงความสำเร็จการโยกย้ายสู่สิ่ง เดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ มันเหมือนกับว่าคุณมีสิ่งพิเศษในตัวเอง คุณมีนางฟ้า คุณเป็น intuition ในตัวเองที่ส่องแสงสว่างมากๆ คุณกำลังรับรู้พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวเอง เหมือนคุณกำลังเติบโต จิตวิญญาณคุณกำลังเติบโต บางสิ่งที่มันเหมือนกับจะกลับด้านอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่า ในสิ่งที่คุณทำตอนนี้ หรือว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันจะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ สวิตช์ไปอีกฝั่งหนึ่งให้คุณได้สะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ไปสู่ความสำเร็จ สะท้อนความคิด สะท้อน การตัดสินใจ สะท้อนอนาคตกับอดีตบางอย่าง ที่คุณจะต้องเหมือนกับ ตัดสินใจหรือว่าวางแผนหรือว่า รับรู้สิ่งนั้น จงเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก แล้วก็การวิเคราะห์การตัดสินใจของคุณ สวยงามมากๆ หมายเลข 14 อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในเร็วๆนี้ Four of Pentacles จงเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง ให้เกียรติตัวเอง คุณมีคุณค่าในตัวเองมากๆ Four of Pentacles สิ่งที่คุณหวงแหน สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณรอคอย คือมันเป็นความภาคภูมิใจ มันคือความสำเร็จ งาน เงิน ความรัก ไลฟ์สไตล์ ความเป็นตัวตนของคุณ คุณเป็นทรัพย์สมบัติ อันมีค่าในตัวเองมากๆเลย เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณรอคอยคืออะไร คุณหวงแหนคุณค่าในตัวเอง คุณต้องเจอรักแท้ คุณจะเจอ คุณหวงแหนเงินของคุณ คุณก็จะมีเงินเก็บ มีเงินใช้นะคะ มีเงินไว้สำรอง หรือว่า มีเงินต่อยอดไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้ เชื่อว่าคุณเข้าใจ ชาวราศีเมษ หมายเลข 444 นั่นคือคุณ ความเป็นคนที่ความมั่นคง ประสบความสำเร็จ ความเป็นผู้นำ ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีเมษ อะไรที่คุณไม่เคยได้รับกำลังที่จะได้รับ อะไรที่คุณไม่เคยได้เจอกำลังจะได้เจอ Death 13 4 และ 14 4 และ 13 Death and Rebirth การจบกันเพื่อเริ่มต้นใหม่ ความสูญเสียความเสียใจ อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น การสะดุดหยุดอะไรก็ตามแต่ มันกำลังเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ อะไรบางอย่างกำลังที่จะเป็นในเรื่องของการครบรอบบางสิ่งเกิดขึ้น อะไรที่เป็นในช่วงของเหมือนกับว่าอะไรที่มันกำลัง อะไรเก่าๆเดิมๆบางอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ในช่วงมันอาจจะมีบางสิ่งที่คุณสู้มาแล้ว 3 ปีที่ผ่านมามันจะ spark เกิดขึ้น เช่นก่อนหน้านี้สุขภาพคุณโอ้โหแบบ เดี๋ยวสุขภาพดีเดี๋ยวไม่ดีนะคะ เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไม่ป่วยอะไรแบบนี้ 3 วันดี 4 วันไข้ คุณจะสุขภาพดีขึ้นเหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หรือเรื่องของ สิ่งคุณกำลังโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเดิมๆติดขัดอยู่มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เดินตาม passion ของคุณ เดินตามความฝันของคุณ เดินตามพลังใจของคุณ จุดเปลี่ยนแห่งการเริ่มต้น การตื่นรู้ การเติบโตไปสู่เลเวลสิ่งใหม่ๆของคุณ อย่างที่บอกค่ะ ที่พูดไปเมื่อสักครู่ Temperance คือการตื่นรู้มุมมอง การตัดสินใจ การเสาะหาสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น การครบรอบ 3 ปีบางอย่าง หรือว่าอะไรบางอย่าง มันกำลังจะเกิดคำตอบ เกิดการ spark เกิดการเปลี่ยนแปลง รู้สึกแบบนั้นว่ามันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นในเรื่องของบางสิ่งที่คุณจะได้เห็น ได้สัมผัส กับบางสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้รับรู้ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ตัดสินใจ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้รับข้อความ อะไรแบบนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีเมษอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Ace of Swords 1 ดาบ 1 ไม้เท้า Passion แล้วก็ Intuition Intention ความตั้งใจของคุณ ความมุ่งมั่นของคุณ การติดต่อสื่อสารชัยชนะความสำเร็จ อย่างที่บอกค่ะว่า มันจะมีการติดต่อความกระจ่างความชัดเจน การคุย การตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คำตอบอะไรที่คุณถามหา อะไรที่มันติดขัดอยู่ มันจะเกิดความจริงความกระจ่างเกิดขึ้น เพราะว่า The Death อะค่ะ จบแล้วก็เริ่มต้น แต่ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุณที่จะสะดุดอะไรอีกแล้ว หรือว่ามันอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วางแผนดีๆ 1 2 3 4 Balance ปรับสมดุลชีวิตตัวเองให้ดี เพราะว่าบางอย่างมันวนเวียนกลับมาได้ มันเกิดขึ้นได้เสมอ เชื่อว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อใน passion ของตัวเอง เชื่อในสิ่งที่คุณวางแผนเป็น step 1 2 3 4 คุณตัดสินใจได้ คุณไปได้ คุณอยากที่จะเริ่มต้นลงทุนอะไร คุณอยากที่จะทำสิ่งใหม่ๆ มองหาสิ่งใหม่ๆ คุณตัดสินใจ คุณลุยได้เลย ไม่ลองก็ไม่รู้ชาวราศีเมษ นี่คือชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Four of Cups ความอดทนของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยสิ่งที่มีคุณค่ามากๆจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณรอคอยกำลังเข้ามาทำให้คุณภูมิใจกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น ชาวราศีเมษ Knight of Swords เรื่องบางเรื่องกำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ก็ไม่ได้ความสำเร็จที่เกิดขึ้น Knight of Swords คือสัญญาณของความสำเร็จการสู้ การลุย ต้องสู้ ต้องลุย ต้องทุ่มเท ต้องจริงจังใส่ใจกับธุรกิจการงาน ถึงจะเติบโต ถึงจะได้สิ่งของชิ้นใหญ่ ถึงจะได้บ้านได้รถ ถึงจะประสบความสำเร็จ ต้องเหนื่อย ต้องทุ่มเท แต่ความทุ่มเทนั้นคือความสำเร็จ Knight of Swords คือความสำเร็จการที่ได้มาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวความรวดเร็ว การเผชิญหน้าประจันหน้ากับบางสิ่งบางอย่างความจริงจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณพร้อมไหมนะคะที่จะแบบว่า speed ตัวเองเต็มที่ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณชะลอไปอย่างช้าๆช้าๆ เมื่อใกล้ถึงเป้าหมาย speed เต็มที่คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณกำลังได้เผชิญกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิด ว้าว Two of Cups ชาวราศีเมษ มันมีทรายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างของใครบางคนหรือความรักหรือเหตุการณ์บางอย่างกำลังที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับการพบเจอกับใครบางคนอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว การเผชิญหน้า การได้รับการติดต่อ การได้พบเจอพบปะ รักแรกพบ การ commitment เฉลิมฉลองความสุข การตามหา การค้นหา Connection Soul Connection Twin Flame ที่กำลังจะเกิดเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แบบรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัวกระทันหันมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อจะได้เจอ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้พบ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลย Two of Cups ใครบางคนจะกลับมา ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อ ชาวราศีเมษ เหมือนมันต้องเลย มันจะเร็วมากๆเลยค่ะ มันรวดเร็วมากๆ อาจจะเป็นภายในเดือน 2 เดือนที่จะถึงนี้ เร็วๆนี้นะคะ Seven of Pentacles ใจเย็นนะ ชีวิตคุณกำลังเติบโตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย The Hangman เพราะคุณรู้ คุณค่าของคุณ คุณค่าทุกอย่างในตัวตนของคุณ สร้างความสำเร็จให้กับคุณในทุกด้าน สร้างคุณค่าในตัวตนของคุณ ชาวราศีเมษ Three of Cups ความเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การออกเดทพบเจอพบรัก รักแรกพบ เฉลิมฉลอง สละโสด แต่งงานสร้างครอบครัว ได้หน้าที่การงานใหม่ได้สิ่งใหม่ๆที่คุณรอคอย สวยงามมากๆ หรือว่ากำลังที่ได้พบเจอใครในสถานที่สังสรรค์รื่นเริงงานปาร์ตี้ หรือว่าใครบางคนแนะนำคุณให้ได้พบเจอกับใครบางคน The Star ชาวราศีเมษคุณเป็น healer คุณเป็นผู้นำ คุณนำความสำเร็จงานนำชีวิตรุ่งเรืองความสุขมาให้กับตัวคุณเอง คุณกำลังเฉลิมฉลองความสุขแบบรุ่งโรจน์มากๆเลย เรียกได้ว่าคุณเป็น The Star ที่เป็นดวงดาวเป็นแสงสว่าง เป็นผู้นำให้กับครอบครัว เป็นผู้นำให้กับชีวิต จงมีความหวังอย่าท้อนะคะ เพราะว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และจะเกิดขึ้นกับคุณเท่านั้น เพราะคุณกำลังเป็นแบบนั้น Six of Cups King of Pentacles ความร่ำรวยมั่งคั่ง คู่ชีวิตคู่แท้กำลังเข้ามาหาคุณ ใครบางคนจะกลับเข้ามาค่ะ ใครบางคนคิดถึงคุณอยู่นะ คุณกำลังมั่งคั่งร่ำรวยจากที่คุณมั่นคงอยู่แล้ว ชาวราศีเมษ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย มีทรัพย์สิน มีอสังหา มีคู่ชีวิตที่ดี มีความสุข Ten of Cups ความอุดมสมบูรณ์ Seven of Swords เพราะคุณรู้ว่าคุณจะต้องวางแผนแล้วคุณจะต้องไปในทิศทางไหน อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย เก้าดาบ จงตระหนักคิดให้รอบคอบนะคะในการตัดสินใจ และเก้าดาบดูแลสุขภาพใส่ใจตัวเองนะคะ อย่าคิดมากอย่ากังวลปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ใจเย็นๆค่ะ แล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณในความสำเร็จ อย่าเชื่อใจใครไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ ขอคำตอบชาวราศีเมษ ว้าว If you believe ถ้าคุณเชื่อชาวราศีเมษ ความสำเร็จกำลังเกิดขึ้นกับคุณ แบบยิ่งใหญ่ perfect timing ลุยเลย ลุยเลยค่ะ ทุกคนมีจังหวะชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ